ปริยัติ ปฏิบัติเอ้ยปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวธค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยชี้แนะให้มัน ให้มองเห็นภาพได้ไหมคะพอดีหนูตั้งใจฟังในจุดนี้แต่ว่าสั้นไปอะค่ะ
ปริยัติเนี่ยคือการศึกษา เช่นอย่างที่เขาไปนั่งเรียนหนังสือกันนี่เรียกว่าปริยัติ เอาหนังสือมาอ่านนี่ก็เรียกว่าปริยัติตั้งใจฟังเนี่ยแล้วก็เรียกว่านี่ก็เรียกว่าปริยัติ ปริยัติคือการศึกษาข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้ตัวเองรู้เห็นอย่างถูกต้อง ถ้ารู้ไม่ถูกต้องปฏิบัติถูกต้องได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นการศึกษาเล่าเรียนก็เพื่อให้เราเข้าใจวิถีในการแก้ไขความทุกข์อย่างถูกต้องจึงเรียกว่าหลักของปริยัติศึกษาก่อนศึกษาให้ถูกต้องจึงสามารถลงมือปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ตัวปฏิบัติคือการนำความรู้ที่ศึกษามาดีแล้วเริ่มต้นในการลงมือปฏิบัติจริงๆเหมือนเราเรียนปริญญาตรีนี่เรียกว่าปริยัติเสร็จแล้วเราก็เลยเอาความรู้จากการเรียนปริญญาตรีมาทำงานนี่เรียกปฏิบัติและลงมือปฏิบัติถ้าเราเรียนมาดีเราเข้าใจในหลักเกณฑ์หลักการในการทำงานอย่างถูกต้องการทำงานเราย่อมดีการทำงานเราย่อมถูกต้อง ดังนั้นเมื่อเราทำงานดีทำงานถูกต้องตามการปฏิบัติเดี๋ยววันหนึ่งผลของการปฏิบัติจะออกมาเองเรียกว่าปฏิเวธ ปฏิเวธคือผลของการกระทำที่มันแสดงออกมาดังนั้นการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเรียกว่าปฏิเวธคือผลที่ได้ แต่ผลที่ได้ในทางปริยัติปฏิบัติปฏิเวธคือผลของมรรคผลนิพพาน ปฏิบัติศึกษาเรื่องอะไรอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดนี่คือปริยัติในความหมายพระพุทธเจ้าปฏิบัติคืออะไรศีลสมาธิปัญญาคือมรรคมีองค์แปดปฏิเวธคืออะไรมรรคผลนิพพาน วิมุตติญาณทัศนะเนี่ยคือผลที่ได้รับวิมุตติคือความดับเย็นความหลุดพ้นนี่คือผลคือโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์เนี่ยคือผลจากการปฏิบัติทั้งสิ้น